สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ วันนี้มาคุยกันในเรื่องมอดเจาะลำต้นทุเรียนนะครับมีเพื่อนถามมาจริง เรื่องมอดเจาะทุเรียนเนี่ยเคยทำไปแล้วเมื่อสักปีที่แล้วหรือเปล่านะครับพอดีช่วงนั้นมันติดลิขสิทธิ์เรื่องภาพก็เลยเอาออกจาก ช่องไปนะครับก็เลยไปหาภาพมาจากของกรมวิชาการเกษตรนะครับแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังในวันนี้พอดีมีเพื่อนถามมาว่าเอ๊ะมอดเนี่ย ทำไมโรครากเน่าโคนเน่าเวลามันเป็นเนี่ยมันมีมอดเข้ามาเจาะด้วยนะครับก็จะเล่าเรื่องโรคนี้กับมอดเนี่ยมันเกี่ยวพันกันยังไงให้ฟังกันด้วยในเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวไปดูเรื่องรายละเอียดกัน ขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรนะครับท่านใดพอมีกำลังทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุอาพาธ โรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กมูลนิธิโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้เด็กยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในโรงพยาบาลเหล่านี้บัญชี อยู่ใต้คลิปที่ผมแนบไว้บริจาคโดยตรงกับโรงพยาบาลได้เลยนะครับถ้าหากท่านใดประสงค์บริจาค ให้กับโรงพยาบาลศิริ โรงพยาบาลศิริราชนะครับเพื่อช่วยเหลือการสร้างตึก ผู้สูงอายุนะครับบริจาคผ่านโทรศัพท์ครั้งได้100 บาท ผ่านทางมือถือได้เลยนะครับโดยกดดอกจัน984ดอกจัน100สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับบริจาคครั้งละ100 บาทก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลที่จะเล่าในวันนี้นะครับส่วนหนึ่งของกรมส่งเสริมการเกษตรส่วนที่2นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากกรมวิชาการเกษตรเรื่องการผลิตทุเรียนเรื่องมอดในวันนี้นะครับเรามาดูประวัติความเป็นมาของมอดกันบ้างมีลักษณะเป็นยังไงนะครับมอดเจาะลำต้นทุเรียนเนี่ยมันก็มีทั้งชื่อวิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้ที่นักวิทยาศาสตร์เขาศึกษาไว้นะครับ ความสำคัญของลักษณะการทำลายเนี่ยหนอนและตัวเต็มวัยพวกนี้มันจะเจาะเข้าไปกินลำต้นและกิ่งของทุเรียนย้ำนะครับ ได้ทั้งลำต้นและกิ่ง ส่วนมากจะพบบริเวณทำลายบริเวณโคนต้นและก็กิ่งขนาดใหญ่ โดยต้นทุเรียนที่ถูกพวกมอดทำลายเนี่ยจะสังเกตได้ง่ายคือ1มันจะมีรูพุนตามต้น นะครับและที่ปากรูมันจะมีมูลของหนอนพวกนี้มันกินข้างในแล้วมันก็ถ่ายมูลออกมา เป็นลักษณะคุยละเอียดที่มีพบอยู่ทั่วไปนะครับอันมีลักษณะของมอด ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมวิชาการเกษตรนะครับจากเรื่องการผลิตทุเรียนนั่นเองตัวนี้เป็นข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ลักษณะและตัวเต็มวัยของพวกมอดพวกนี้นะครับตัวเต็มวัยของมอดเนี่ยมีความยาวประมาณ 3-4 มิลลิเมตรมีสีดำมันและปนน้ำตาล นะครับ พวกนี้เนี่ยเมื่อมันฟักไข่ออกมาเนี่ยนะครับตัวหนอนเนี่ยจะชอนกินภายในกิ่งและลำต้นของทุเรียน คือตัวเต็มวัยเนี่ยมันจะชอนเข้าไปใช่ไหมครับมันวางไข่ในนั้นหนอนก็ออกในนั้นแหละนะครับเข้าดักแด้ก็ตัวมันก็ออกในนั้นแหละ ตัวหนอนเนี่ยมันจะชอน กินในกิ่งและลำต้นของทุเรียน แล้วก็มันจะเข้าดักแด้อยู่ในรูที่มันกินนั่นแหละนะครับ แล้วก็จะเจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัยแล้วก็ผสมพันธุ์กันวางไข่ต่อไปนะครับ แล้วก็พวก ด้วงพวกนี้นะครับด้วงชนิดนี้เนี่ยพบเพศเมียมากกว่าเพศผู้ถึงประมาณ10เท่าก็คือเพศผู้มันน้อยกว่าเพศเมียนั่นเองนะครับและผสมพันธุ์แล้วเนี่ยเพศเมียก็จะบินไปยังต้นอื่นๆแต่เพศผู้มันจะไม่บินไปนะครับวงจรชีวิตของมอดเนี่ยพวกนี้นะครับประมาณ 30-35 วันก็คือประมาณสักเดือนหนึ่ง เพศเมียตัวหนึ่งสามารถวางไข่ได้ประมาณ ขยายพันธุ์ได้ประมาณ 30-35 ตัว แล้วก็พบรายงานว่ามี พบแมลงพวกมอดพวกนี้นะครับ ในมาดากัสการ์อินเดียเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ปาปัวนิวกินีสำหรับประเทศไทยเนี่ย พบในทุเรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดจันทบุรีระยองและตราด นะครับและเกือบทุกสวนก็จะมีพบมอดชนิดนี้โดยเฉพาะในปี 38 ที่มัน มีการระบาดร่วมกับโรครากเน่าโคนเน่าในภาคตะวันออกอย่างรุนแรงเนื่องจากฝนตกมากและตกชุกนะครับ ส่วนพืชอาหารของพวกนี้ก็จะมีทุเรียนชาพืชตระกูลส้มและโกโก้นะครับ มาดูวงจรชีวิตของมอดเจาะลำต้นทุเรียนเป็นยังไงกันบ้าง วงจรชีวิตของต้น ของมอดเจาะลำต้นทุเรียนนะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตร ตัวเต็มวัยเพศเมียเนี่ยใหญ่กว่าเพศผู้10เท่า นอกจากเพศเมียจะมีเยอะกว่าเพศผู้10เท่าแล้วยังใหญ่กว่าเพศผู้ประมาณ10เท่านะครับวางไข่เป็นกลุ่มประมาณ 5-8 ฟองวางได้ประมาณ 30-50 ฟอง นะครับแล้วก็ออกเป็นหนอนวัยที่1วัยที่2วัยที่3อันนี้อยู่ในรูนะครับอยู่ในรูของต้นทุเรียนแล้วก็เข้าดักแด้ในรูแล้วก็มาเป็นตัวเต็มวัย นะครับ พวกนี้มันจะอาศัยอยู่ในต้นทุเรียนของเราเองวงจรชีวิตก็ประมาณ 30-35 วันนะครับ มาดูลักษณะการทำลายของมอดเจาะลำต้นทุเรียนกันบ้างว่าเขาทำลายยังไงกันบ้าง มอดเจาะลำต้นทุเรียนเนี่ยนะครับจะเข้าไปกัดกินลำต้นกิ่งความลึกของการกัดเนี่ยประมาณสัก 2-3 เซนติเมตรขึ้นไปนะครับอาจจะลึกกว่านี้ตื้นกว่านี้ก็มีแต่โดยเฉลี่ยทั่วไป 2-3 เซนติเมตรขึ้นไปนะครับถ้ามันเป็นในทุเรียนเล็กเนี่ยอาจตายได้เลยทีเดียวแต่ถ้าทุเรียนใหญ่ทำลายได้ไม่มากอาจจะไม่ถึงอันตรายมากมายนัก แต่รอยเจาะของมอดเนี่ยยังเป็นทางเข้าไปของเชื้อพวกเชื้อรานะครับเช่นพวกไฟทอปธอราพวกโรครากเน่าโคนเน่าพวกเนี้ยนะครับมันสามารถเจาะเข้าไปแล้วเนี่ย ต้นโตไม่ตายแต่ตายเพราะพวกไฟท็อปนั่นเองนะครับโดยเฉพาะพวกมอดเจาะลำต้นเนี่ยมักระบาด ร่วมกับโรครากเน่าโคนเน่าในบางครั้งในช่วงที่ฝนตกชุกแล้วก็โรคพวกนี้ระบาดอยู่แล้วนะครับจึงสามารถใช้ร่องรอยการทำงานของมอดเนี่ยหาแผลที่เน่าอยู่ภายใต้เปลือกได้ นะครับ ก็คือถ้าโรครากเน่าโคนเน่าระบาดเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับบางปีเราก็จะเห็นว่าพวกมอดเนี่ยก็จะไปกัดกินบริเวณโคนมันรากเน่าโคนเน่าเนี่ยไปด้วยมันจึงระบาดพร้อมๆกันนะครับมาดูภาพนี้นะครับขอขอบคุณข้อมูลภาพนี้จากกรมวิชาการเกษตรเรื่องการผลิตทุเรียนนะครับยังไงลอง search Google ก็ได้นะครับภาพนี้เนี่ยอยู่ในเรื่องการผลิตทุเรียนของกรมวิชาการเกษตรนะครับที่ได้ทำไว้ก็เลยนำมาให้พี่น้องเกษตรกรดูในวันนี้นะครับ ภาพด้านซ้ายมือเนี่ยมอดเข้าทำลายบริเวณรากแผลรากเน่าโคนเน่าของทุเรียน ที่เกิดจากพวกไฟท็อปนะครับแล้วก็ด้านขวาเนี่ยรอยทำลายของมอดเจาะลำต้นทุเรียนด้านซ้ายเนี่ยก็จะเห็นเป็นไอ้พวกดำๆเป็นรูเนี่ยเห็นไหมครับส่วนด้านขวาเนี่ยไอ้เป็นขุยขาวๆเห็นไหมครับอันนี้พวกมอดมันเจาะ นะครับมอดมันเจาะอันนี้เป็นลักษณะการทำลายของมอดเจาะลำต้นทุเรียน ทีนี้มาดูการป้องกันกำจัดมอดเจาะลำต้นทุเรียนเขาทำยังไงกันบ้าง มอดเจาะลำต้นทุเรียนเนี่ยพืชอาหารก็ได้กล่าวไปแล้วนะครับที่ก็มีทุเรียนชาพืชตระกูลส้มโกโก้พวกนี้ และศัตรูธรรมชาติเนี่ยก็ยังไม่พบว่าเป็นศัตรูตัวไหนนะครับวิธีป้องกันคือ 1. หมั่นตรวจดูต้นทุเรียนบ่อยๆนะครับถ้าพบกิ่งแห้งหรือถูกมอดทำลายพวกนี้ควรตัดไปทิ้งไปเผาไฟนะครับอย่าปล่อยทิ้งไว้ให้มอดพวกนี้ขยายพันธุ์ได้นะครับ เราควรนำไปทำลายโดยเร่งด่วน ข้อที่ 2สำหรับ ส่วนที่ไม่สามารถตัดแต่งกิ่งได้เช่นในส่วนของลำต้นคือมันเจาะลำต้นกิ่งใหญ่ๆอย่างเงี้ย ถ้าตัดแต่งกิ่งหรือตัดลำต้นมันก็หมายถึงตัดต้นทิ้งอะไรมันตัดไม่ได้หรอกนะครับจำเป็นต้องไว้ ก็พ่นสารฆ่าแมลงพวกฟิโปนิลนะครับพ่นบนลำต้นบนกิ่งที่บริเวณมอดเจาะพวกนี้นะครับแต่ก่อนเขาจะแนะนำสารตัวหนึ่งที่มาชื่อว่าคอร์ไพริฟอสจำได้ไหมครับ คอร์ไพริฟอสเนี่ยแบน ในวันเดือน มิถุนาปี 2564 ปัจจุบันนี้เขาก็เปลี่ยนแนะนำเป็นพวกฟิโปนิลนั่นเองนะครับทีนี้มาดูการใช้สารชีวภัณฑ์นะครับในการป้องกันกำจัดพวก มอด เจาะต้นทุเรียนพวกนี้เขาใช้ตัวไหนนะครับขอบคุณข้อมูลนี้จากกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ สารชีวภัณฑ์ที่ใช้ก็จะมี 1. บิวเวอเรียหรือราขาวนะครับ 2. เมตาเรเซียมหรือราเขียวที่ใช้กำจัดพวกแมลงก็คือเมตาเรเซียม 3. ไส้เดือนฝอยนะครับพวกนี้จะหว่านลงดินหรือลดลงดินทั่วทั้งสวนก็ได้หลังจากตัดแต่งกิ่งในช่วงติดผลแล้วนะครับยังไม่ได้เฉพาะช่วงติดผลหรอกช่วงไหนก็ทำได้นะครับที่มันระบาดก็ทำได้ ก็จะมีบิวเวอเรียหรือราขาวไส้เดือนฝอยแล้วก็เมตาเรเซียมนะครับถ้าเป็นทางดินอะไรพวกนี้พวกด้วงพวกดักแด้อะไรพวกนี้เมตาเรเซียมเขาจะเก่งแต่ถ้าบริเวณลำต้นอะไรพวกนี้ นะครับก็พวกบิวเวอเรียส่วนในดินก็เป็นพวกไส้เดือนฝอยก็ได้นะครับมาดูการใช้สารเคมีนะครับเขาแนะนำตัวไหนบ้างจากที่กล่าวมาแล้วจะมีฟิโปรนิลตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นข้อมูลจากกรมส่งเสริมเกษตรนะครับนอกจากการสำรวจแปลงอย่างสม่ำเสมอแล้วบริเวณที่ถูกมอดเจาะก็ตัดไปเผาทำลายให้เร่งด่วนเลยนะครับ กรมส่งเสริมแนะนำสารตัวหนึ่งก็คือฟิโปรนิลฉีดพ่นลำต้นและกิ่งที่มันเป็นเหมือนกรมวิชาการเลยนะครับทีนี้นะครับมาดูคำแนะนำของอาจารย์สุเทพสหายานะครับซึ่งอาจารย์สุเทพเนี่ย ปัจจุบันนี้ท่านก็ได้เกษียณอายุราชการมาแล้วนะครับท่าน เคยเป็นผู้อำนวยการกองอยู่ที่กรม วิชาการเกษตรนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญ ด้านการป้องกันกำจัดศัตรูพืชและโรคแมลงหลายอย่างเลยอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ มาดูกันว่าอาจารย์จะแนะนำเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างข้อแรกที่อาจารย์แนะนำนะครับก็คือวิธีกิจกรรมโดย การตัดแต่งกิ่งมีดถากบริเวณที่พบรอยมอดทำลายนอกจากนี้ก็ควรกำจัดพืชอาศัยเช่น ต้นละหุ่งด้วยนะครับต้นละหุ่งก็เป็น ที่อาศัยของมอดเจาะลำต้นทุเรียนนะครับ ข้อที่2ถ้าหากเป็นต่างประเทศเนี่ยจะมีการใช้กับดักฟีโรโมนเหมือนล่อพวกแมลงวันทองนะครับ สารนี้มีชื่อว่าเคอร์ซิโวรอนนะครับเคอร์ซิโวรอนเนี่ยมันเป็นสารนะครับที่สังเคราะห์จากกลิ่นของเชื้อรา ที่อยู่ร่วมกับอาศัยเขาเรียกว่าอยู่ร่วมกันกับพวกมอดเจาะลำต้นทุเรียน นะครับพวกสารฟีโรโมนพวกเคอร์ซิโวรอนเนี่ย มีรายงานว่ามันดึงดูดมอดชนิดนี้ได้ดีนะครับและปัจจุบันนี้ประเทศไทยก็ยังไม่ได้มีจำหน่ายเนาะนะครับอนาคตอาจารย์ก็บอกว่าอาจจะมีนำมาใช้เพราะว่าต่างประเทศเขาใช้แล้วมันได้ผลนะครับก็คือฟีโรโมนที่มีชื่อว่าเคอร์ซิโวรอน พวกนี้สกัดจากเชื้อราที่มันอยู่ร่วมกับ มอดเจาะลำต้นทุเรียนเขาก็ใช้สารสกัดพวกนี้มาล่อพวกมอดพวกนี้เพื่อทำลายนั่นเองนะครับ ข้อ 3 ที่อาจารย์แนะนำนะครับการใช้สารชีวพันธุ์ ในต่างประเทศก็มีรายงานการใช้สารชีวพันธุ์เหมือนกันเช่นพวกบิวเรียหรือราขาวก็เหมือนกับที่กรมวิชาการและกรมส่งเสริมแนะนำไปข้างต้นที่ผมกล่าวมานะครับต่อมาประเด็นที่4นะครับอาจารย์แนะนำเรื่องคำแนะนำเรื่องการใช้สารเคมี สมัยก่อนเนี่ยเขาจะแนะนำสารตัวหนึ่งชื่อว่าคลอไพริฟอส 40% EC พวกนี้เป็นสารน้ำมันเป็นสารดูดซึมเนาะนะครับ 40 cc ต่อน้ำ 20 ลิตร ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากทางราชการเนี่ยประกาศสารชนิดนี้ ห้ามใช้ แล้วก็ไม่ได้นำเข้านะครับปัจจุบันนี้แบนมาแล้ว จำได้ไหมครับเมื่อเดือนมิถุนายน 64 เนี่ยแบนพร้อมกับพาราควอต ตัวคลอไพริฟอสนะครับ ดังนั้นพี่น้องเกษตรกรไม่มีคลอไพริฟอสเนี่ยให้เลือกสารป้องกันกำจัดมอดในกลุ่มที่ออกฤทธิ์ดังต่อไปนี้ กลุ่มที่ 1 ที่อาจารย์แนะนำนะครับก็คือสาร กลุ่มที่ 1 ก็คือการยับยั้งเอนไซม์โคลีนเอสเทอเรส ก็จะมีกลุ่ม 1A 1B นะครับกลุ่ม 1A ก็จะมีพวกคาร์บาเมตเช่น ต่อไปนี้เป็นชื่อสามัญนะครับไทโอดีคาร์บ 75% WP ตัวนี้เป็นชื่อสามัญ กลุ่ม 1B นะครับพวกออร์แกโนฟอสเฟตเช่นไดอาซินอนโปรไทโอฟอสโปรพิโนฟอสไดอะโซฟอสนะครับพวกนี้มีจำหน่ายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ต่อมากลุ่มที่ 2 ก็คือยับยั้งการทำงานของกาบา ในตัวแมลงนะครับ ก็ได้แก่กลุ่ม 2B เช่นพวกฟิโปนิล 5% SC เป็นน้ำ ฟิโปนิล 80% WG นี่เป็นผงนะครับ พวกนี้มีขายตามท้องตลาดทั่วไปฟิโปนิลนะครับ ต่อมากลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มที่ 4 ก็คือตัวยับยั้ง ตัวรับสารอะซิทิลโคลีนนะครับได้แก่กลุ่ม 4A เช่นอิมิดาคลอพริด 70% 10% SL แบบเป็นผงแบบเป็นน้ำนะครับ ไทอะมีท็อกแซมนะครับ 25% WG เป็นผง อะซิทามิพริดนะครับโคไทอะนิดินพวกนี้มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ก็สรุปกลุ่มที่อาจารย์แนะนำก็คือกลุ่มที่ 1 ยับยั้งเอนไซม์โคลินเทเลก็คือกลุ่ม 1A 1B 1A ก็ไทโอดิคาร์บ กลุ่ม 1B ก็พวกไดอะซินอนโพไทโอฟอสโพพิโนฟอส กลุ่มที่ 2 ยับยั้งการทำงานของกาบาก็คือพวกฟิโปรนิลเป็นน้ำเป็นผงก็ได้ ต่อมาก็คือกลุ่มที่ 4 ตัวที่3เนี่ยคือกลุ่มที่4นะครับยับยั้งสาร ตัวรับสารอะซิทิลโคลีนเช่นกลุ่ม 4A อิมิดาคลอพริด แบบเป็นผงแบบเป็นน้ำไทมีท็อกแซมอะซิตามิพริดโคไทเนดินที่กล่าวมาทั้งหมดเป็นชื่อสามัญของสารนะครับ ที่เราก็ปัจจุบันนี้มีขายตามท้องตลาดทั่วไปทุกตัวเลยนะครับ ทีนี้เราดูเรื่องสารเคมีไปแล้วมาดูตัวอย่างสารเคมีเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆไม่ได้โฆษณาให้บริษัทไหนนะครับประกอบการ จะทำเรื่องความรู้เฉยๆนะครับตัวแรกนะครับชื่อสามัญในลูกศรแดงนะครับไทโอดิคาร์บ นะครับไทโอดิคาร์บ พวกนี้เป็นกลุ่มคาร์บาเมตเนาะจะมีวันหมดอายุอะไรพวกนี้นะครับใช้ กำจัดพวกหนอนพวกมอดพวกนี้ ตัวที่2นะครับไดอะซินอนก็มีแต่ท้องตลาดทั่วไปนะครับ ตัวที่3โปรไทโอฟอส ตัวที่4อิมิดาคลอพริด ตัวที่5อะซิทามิพริดนะครับ ตัวต่อมาสุดท้ายเลยสุดเป็นฟิโปนิลฟิโปนิลใช้เยอะเนาะกำจัดปลวกก็มีนะครับพวกนี้ใช้กำจัดปลวกก็ได้ ทีนี้เราดูเรื่องสารเคมีเราดูน้ำหมักชีวภาพกันบ้างนะครับน้ำหมักชีวภาพต้องบอกไว้ก่อนนะครับอันนี้จะเป็นแบบรวมๆเนาะ บางทีน้ำหมักเราเนี่ยก็จะเลือกกลิ่นเลือกรสน้ำหมัก7รสอะไรพวกนี้ยังไงก็ลองไปใช้ดูนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเท่านั้นน้ำหมักที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือน้ำหมัก7รสจะประกอบด้วยรสสมุนไพรดังต่อไปนี้ 1. สมุนไพรรสจืดเช่นใบกล้วยผักบุ้งรางจืดสมุนไพรที่มีรสจืดทุกชนิด พวกนี้จะมีบำรุงดินความร่วนซุยโปร่งทำให้ ดินไม่แข็งนะครับสามารถบำบัดน้ำเสียได้อันนี้กลุ่มที่1เนาะสมุนไพรรสจืด กลุ่มที่2น้ำหมักสมุนไพรรสขมเช่นสะเดาบอระเพ็ดใบขี้เหล็กสมุนไพรที่มีรสขมทุกชนิด พวกนี้ฆ่าเชื้อแบคทีเรียสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพืชนะครับ กลุ่มที่3สมุนไพรรสฝาดได้แก่ปีกล้วยเปลือกมังคุดเปลือกฝรั่งมะยมหวานพืชสมุนไพรที่มีรสฝาดทุกชนิด พวกนี้ฆ่าเชื้อรานะครับจริงๆก็น่าผสมนะเพราะว่ามันมีเชื้อรามาด้วยนะครับพวกมอดพวกนี้ รวมกับพวก โรครากเน่าโคนเน่า รสที่4สมุนไพรรสเบื่อเมานะครับเช่นหัวกลอยใบเม็ดสบู่ดำใบน้อยหน่าสมุนไพรที่มีรสเบื่อเมาทุกชนิด ฆ่าเพลี้ยฆ่าหนอนแมลงผักทุกชนิดเพราะนั้นน้ำหมักกับจัดมอดเนี่ยตัวนี้จะมีนะครับ รสที่ 5 น้ำหมักสมุนไพรรสเปรี้ยวมะกรูดมะนาวกระเจี๊ยบสมุนไพรที่มีรสเปรี้ยวทุกชนิดมะยมอะไรพวกเนี้ย ไล่แมลงโดยเฉพาะพวกนี้คุณสมบัตินะครับ ข้อที่ 6 น้ำหมักสมุนไพรรสหอมระเหย ตะไคร้หอมใบกะเพราใบเตยพวกนี้เปลี่ยนกลิ่นต้นพืชไม่ให้เหมาะกับการทำลายของพวกแมลงศัตรูพืชนะครับ กลิ่นที่ 7 กลิ่นสุดท้ายสมุนไพรรสเผ็ดร้อนพริกขิงข่าและพืชสมุนไพรที่มีรสร้อนทุกชนิด ทำให้ลักษณะการไล่แมลงทำให้แมลงพวกนี้แสบร้อนนะครับอันนี้เป็น7รส ที่เราเลือกนะครับถ้าเป็นพวกกำจัดแมลงมอดอะไรพวกนี้เราก็เลือกเฉพาะรสที่เราต้องการนะครับวิธีทำนะครับเราก็เลือกวัตถุดิบมาแต่ละรสที่เราต้องการเช่นมอดก็เลือกพวก สามารถกำจัดมอดไล่มอดได้อะไรพวกนี้เกี่ยวกับพวกแมลงรสขมรสอะไรพวกนี้มานะครับ มา3กิโลหรือมากกว่านั้นก็ได้น้ำตาลกากน้ำตาล1ลิตรนะครับน้ำเปล่า10ลิตร สับวัสดุให้เท่ากับ วัสดุเนี่ยสับให้ละเอียดแล้วก็เทลงถังเทกากน้ำตาลเทน้ำเปล่ากวนให้เข้ากันแล้วตั้งทิ้งไว้ ครับปิดฝาสนิทประมาณ3เดือน สามารถนำไปใช้ได้การใช้ประโยชน์นะครับอัตราส่วนก็มีหลายอัตราส่วนบางที1ลิตรต่อน้ำ20ลิตรในพืชที่มันโตแล้วอะไรพวกนี้ ถ้าพืชที่มันอ่อนๆอยู่ก็ลดลงมานะครับ50-100 ซีซีน้ำ20ลิตรก็ได้นะครับอันนี้การใช้เนี่ยไม่จำกัดปริมาณแล้วแต่ว่าพืชน้อยพืชมาก แต่ถ้าเป็นพวกมอดพวกแมลงเนี่ยต้องดูทุเรียนด้วยว่าทุเรียนมันต้นโตหรือเปล่านะครับอัตราก็พ่นตามนั้นเป็นการส่วนใหญ่เป็นการพ่นป้องกันซะมากกว่าเป็นการกำจัดนะครับส่วนใหญ่น้ำหมัก เราจะใช้ในลักษณะนั้นเพราะว่ามอดเนี่ยมันทีมันก็กำจัดยากเหมือนกันเนาะนะครับครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมอดเจาะลำต้นทุเรียนที่นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับโรครากเน่าโคนเน่าอยู่พอสมควรในปีที่โรครากเน่าโคนเน่าระบาดนะครับเนื่องจากว่ามอดพวกนี้มันไปเจาะลำต้นเจาะไอ้กิ่งที่มันใหญ่ๆมันทำให้ทุเรียนเราเนี่ยบางทีก็เกิดกิ่งหักกิ่งแห้งก็มีนะครับเพราะนั้นถ้ามันเป็นก็ตัดออกแล้วก็ไปเผาในกิ่งที่เราตัดได้ถ้าต้นก็ ฉีดสารเคมีที่กล่าวมาในคลิปที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับหรือสารชีวพันธุ์ก็ได้น้ำหมักชีวภาพอะไรพวกนี้ นะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ทิ้งมันสักชาติหนึ่งผมจะพาทิ้งผมเองก็ทิ้งเหมือนกันเอาชีวิตแลกกันเลยมอบกายถวายชีวิตให้พระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์ ทิ้งสิ่งต่างๆไว้ให้โลกหลวงพ่อชาสุภัทโท สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ